แกงขี้เหล็กค่ะ แกงขี้เหล็กแซ่บนัวป๊าด เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บแกงขี้เหล็กใส่หนัง แกงขี้เหล็กใส่หนังงัว <laughs> สดน้ำเนาะน้ำเยอะจังสดน้ำโก๊กๆเลยเนี่ยเนาะ
น้ำเยอะเลย
เออสดบ่เป็นหยังสดน้ำโก๊กๆ
ดื่มน้ำดื่มน้ำเลย ตักให้ยาย
<laughs> เออเดี๋ยวทำคลิปแป๊บนึง
ปักจะได้นะจะนางนะ
เออ
ข้าวไปไหม
ไม่เป็นไรสดน้ำสดน้ำ แกงขี้เหล็กค่ะแกงขี้เหล็กแกงขี้เหล็กดู อุ้ย แกงขี้เหล็กใส่หนังนี่มันสุดยอดอยู่แล้วต้มหนัง1 วัน <laughs> ต้มหนัง1 วัน กลัวจะเปื่อย
ข้าวแบบกินเลย
โอ้ยไม่เป็นไร ของเหม็นๆนี่แหละมันอร่อย ปลาร้าก็นัว เดี๋ยวตักไปให้ยายก่อนตักไปให้แม่ก่อน
โอ้ยสามดอกแค่